โอเคค่ะ ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะเข้าสู่เกม Minecraft นะคะ วันนี้เราอยู่กันใน server Jukucrush Season 5 กันนะคะ อยู่กับพี่มิกแล้วก็พี่ทูใน server กันด้วยนะคะเอ้ย
เย่
เอ้ยพี่มิกตอนนี้นะคะกำลังซ่อมแซมบ้านของเฟสจุงนะที่ทำมานั่งเราะใหม่หมดเลย
เย่ <laughs> รู้สึกผิดมาก
<laughs> น่าสงสารเขานะครับ รู้สึกผิดเลยวะมีแต่เฟซแล้วต้องรู้สึกผิด
ไม่ไงก็ไปแบบทำเพชรทำมันด้วยความตั้งใจไงแล้วอยู่ๆพี่เป็นล้อออกอะไรอย่างเงี้ย
เราออกแล้วแล้วพี่ทำสวยจะตายอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ไงแบบ มันไม่เข้าใจความรู้สึกพี่เพชรไม่เข้าใจความรู้สึกพี่ตอนนี้เลยจริงๆนะแบบ
โอเอนะ
<sighs> เออไปหมดแล้วเนี่ย เศร้า
Don't cry นะ
ตอนคลายนะ
ถ้าพี่ทูมีไม้นะ
ต้องลากพี่แกมาเล่น
<laughs> จึ๊บ โอ้โห เฮ้ยแต่ว่ารู้สึกชินกับการ PVP 1.9 แล้วนิดนึง อู้อ่ะ ยังไม่เจอเพชรเลยสักก้อนเนี่ยตั้งแต่เล่นมา
เดี๋ยวก็เจอ
<laughs> คนเจอ part แรกมันก็พูดอย่างนี้แหละ
<laughs>
บุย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  อุ้ยต่อหน้าต่อตา นี่เรียบร้อย ไม่เจออีกแกะ เดี๋ยวลงเหมืองเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นไปดูผลงานของพี่มิก
อย่า แต่เสร็จแรกนิดนึง
ฉันจะรอ ดุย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  คลิปแรงเงียบ
ไอใส่
I love you ฮิวฮิว
อู้
พี่โซไม่อยู่นี่แบบรู้สึกไม่พูดมากเลยอะ โอ้ อืม อืมยำยำยำ อุ๊ย
ลงเหมืองอยู่บ่
ใช่
เป็นไงบ้างเจออะไรบ้าง
เจอแต่เหล็ก
เดี๋ยว
อือ
พวกอย่างอื่นที่เราสารแกคงขุดไปแล้วมั้ง
เฟซว่าเราคน แต่พี่ชินนท์เดินไปไกลอยู่นะ บูม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสปินไลท์เรา เจอแต่ creeper อะ ไปหาด้านอื่นลงและแหม
ใจเย็นอย่าเพิ่งขึ้นมาดูแป๊บหนึ่ง
บูม เฮ้ยวนไปวนมา ตกกระจาย เอ้ยอะ เฮ้ยทางนี้คุ้นๆ เย่ เรามาถึงทางออกแล้ว เรากำลังขึ้นไป ฝนตกบ่อยเนาะพี่มิก
ใช่
ตึก ตึกตึกตึก อุ้ยตาลา โคตรเหมือน
ฮะ
แบบบ้านตรงข้ามกันนี่ยังเหมือนเลยเนี่ย
<laughs>
ตู้หูตกแสงให้ด้วยตู้หู ตาลากออก เฮ้ยตรงนี้ ไม่ต้องเป็นเตาผงเตาผิง เป็นลิฟต์ให้เราดีกว่า
เป็นเลยเหรอ
ได้แล้วกันแล้วกันเราจะมาทำ เงยเงย จึ๊บ จึ๊บ โอเค ไปหาเหมืองลงต่อแล้วนะครับ
งับ
พี่ถูเขาทำอะไรของเขาอ่ะ
เขาน่าจะ เดิน เรื่อยๆของเขา
ไปเลย เฮ้ยเจอแกอ่ะ เงยเงย
พิซซ่า
ฆ่าเลยเหรอ
แล้วแต่เฟซจะปราณี
จะปลานี่ ไม่ได้เราต้องเก็บไว้ เมือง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  ลงไปจะเป็นอย่างไร Time to farm what the heck
ตายพี่ทูเลย ทำฟาร์มโอพี
ตรงนี้ล่ะ โอ้ยซอมบี้3ตัวเลยเหรอ ตายแล้วเออ เอ้ยยะเอ้ยยะเอ้ยยะ
ที่สงสารจอยเกม
เฮ้ยพี่ชิโนมา ได้เจอกันสักทีคู่นี้
เอ๊ะแต่พี่ทูไม่เข้าท้อง
ใช่ ได้เจอกันแล้วนะคู่นี้
ปรับ
เออเราลงพิเซลมอนทำไมแชทมัน ต้องปรับใหม่หมดเลย opacity
ทำทำไม
มาแค่นี้แหละไปแมวบ้องกลับห้อง
เอ้า
มาแค่นี้แหละไปแหละ รู้สึกเหมือนโดนพี่ทูเมินช่างเหอะ
มาซะเท่
ไม่เป็นไรโดนพี่ทูเมินเราก็จะ หรือเราแหลกเน็ต
มาซะเท่แบบ
เหมือนโดนพี่ทูเมินช่างเหอะไปทำอย่างอื่นก็ได้ไปแมวบ้องไปกัน
ซะงั้นน่ะ โอ้โห หาวอัดจอด้วยโอ้ my god
กำลังจะอ้าปากย้ายห้องเลย ง่วงนอนจุง
พีระมิดพีระมิดพีระเจอแล้วพีระมิดโอ้โห ปากมันพาไป โอ้ my god พี่ทูถามว่าพี่ชินนท์อยู่ไหน
จุดเลย
เฮ้ยเหมือนมีคนมาแล้วอะใช่ งือ งือปอเป็นหยังดอก เฮ้ย มันต้องเป็นใครสักคนเนี่ยแหละ โอ้โหพี่ชีพ ตายแล้ว ไม่เหลือหนึ่งขีด ขำ เฮ้ยสองโอ้โหหลายตัวเลย อ๋อ ตึก
เออเสร็จสักที ในที่สุด
สามอัน อย่าฆ่าให้หมดฆ่าไม่เลี้ยง เก็บเกลี้ยงนะจ๊ะ ตัวเล็กอะครับ ฟีดปุ่ม ตัวเล็กอย่าทำตัวเล็ก เอ้ย ฉันเตือนเธอแล้ว เบื่อ ตรงนี้มีคนมาแล้วอ่ะ เศร้าใจจัง โอ้ เป็นการ generate map ที่สวยมาก
นี่ สุดยอดมาก เดี๋ยวครับพี่
มีอะไร
ต้องเข้ามาดูเลยอ๋อ
โปรดรอฉัน ฉันกำลัง coming home เอ้ยยะ เอ้ยยะ ชิชาเฮ้ย ฆ่าแกะแป๊บ
โอ้
จ้าจ้า
ซอมบี้ใส่เกาะเหล็กเอ้ยเกาะเพชรเอ้ยเกาะทอง
เฮ้ย อ๋อม ตกกระจายก่อเพชร
เจ๋งระเบิดพี่โททำระเบิด
ฮะ
พี่ทูแก
<laughs> พี่ชินนท์ใจเย็น ฉันเจอท็อตแล้ว อู้หูกระโดดข้ามแบบดิจิตอลโอ้ my god เฮ้ยอันนี้อ๋อ ได้แล้ว แล้วเราก็กลับถึงบ้าน ปักเอาเลิกเอาชัย บุยบุยฉันกลับบ้านแล้ว อุ้ยกระตุก เอืออึบ เฮ้ย ทำไมน่ารักจังเลย5 ขีดแล้วนี่ <laughs> ขอบคุณนะครับโค้งคำนับหนึ่ง
เออ
สองสาม
รีวิวไปประมาณชั่วโมงสามเอ้ยชั่วโมงครึ่ง
สี่ ห้า ตบมือค่ะ
เย้
มันเป็นความภูมิใจ
ในที่สุด
แม่งโคตรเปลี่ยนอะโอ้ my god
ไม่ได้เราจะไม่ทำให้แบบ คนอื่นดูถูกได้
นี่เอาวะ
<laughs> ว่าเราไม่สามารถ ทำให้มัน กลับมาสวยได้
โอ้โห คิดถึงตอนสภาพไหม้แล้วนะพี่แม่งไม่เหลืออะไรเลยว่ะ
<laughs>
<laughs> วางเพลิงกลางหมู่บ้านเลยนะพี่ใจเย็นๆนะ เฮ้ยมันคือดินอะไรอ่ะ
ดินแบบใหม่ เพราะว่ามันสามารถใช้ไอ้ที่คุณอาลองเอาไปคลิกขวาดูสิ
แล้วเราจะเอาคืนเราต้องทำยังไงอ่ะ
ดีเลย
หรออย่างนี้นี่เองนี่ครับ ทำแล้วได้อะไรนี่
ฮะเป็นพื้นไง
โอ้ my god
เป็นทางเดินอะไรอย่างนี้
อ๋ออย่างนั้นเราทำไปเผื่อบ้านคนอื่นเลยเรา มานี่มานี่ ทำไมทางมันดูแลขรุขระจัง
ให้ความรู้สึกแบบนี่ไงมินิมอลมินิมอล
โอ้ยรู้สึก
ใช้คำนี้ดีกว่า
เออเราต้องเชื่อมไปทางไหนต่อดิ ฟัดฟัดฟุดฟัด ฟุดฟุด นี่เทปซัมมาร์ก อันนี้คืออะไรนี่ อ๋อฟาร์มม้าแล้วนี่คือบ้านใครอ๋อไม่ใช่บ้าน เฮ้ยมีแครอทด้วย น่ารักจังเลย What is it นี่บ้านใครกันนะ
ไม้เต็มเลย <laughs> วางดอกไม้ มันขึ้น
มันเป็นการเดินที่ texture แบบ
ต้นไม้ต้นนี้เตี้ยมากตัดออกเลย
<laughs> ตัวป้อมป้อมตาลักไง เฮ้ยพี่ทูอ๋อ I like it ฉันก็จะทำอยู่เหมือนกัน โอ้ย ช่วยไหมพี่ทู classic design
<laughs>
มัน very easy มากเลยนะ เด็กน้อยก็ทำได้นะเนี่ยจริงๆบันไดลงมา7ชั้น โอ้ โห หนึ่งสองอุ้ย สองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเคหนึ่งสอง สี่ ห้า พี่ทูต้องพิมพ์อะไรแน่ๆเลย7บล็อกสุดท้ายแล้ว
เจ็ดบล็อกสุดท้ายเลยครับเฟซ
นี่ไงก็ครบแล้ว เฮ้ยไม่ได้พี่ทูอย่าทำกับแป้งผักสุดที่รักของเฟสอย่างนี้ เฟสไม่ยอม เฮ้ย มีของกิน <laughs> ปนกลับบ้าน ยุบ ว้าว ว้าว เย่ มันเทพซ่ามาก ต้องขุดไอ้นี่อีกไม่ใช่เหรอ ขุดเพื่อลอง อีกชั้นหนึ่ง แมน แล้วก็ต้องหา copper
ได้เต็มรัวๆเลย
ได้เต็มหมอน่าสงสารนะครับ อย่างนั้นเฟซพัก part นี้ไว้ก่อนละกันนะคะ รู้สึกเสียงแต่ละคนช่างงวงเงียเหลือเกิน เหมือนอาการกำลัง
พี่ยังไม่งงแงนะครับ
จริงปะครับผม
<laughs>
โอ้
พี่อยู่ได้เป็นปี
ย โมโมโม
<laughs>
เอ้ย
เย้พักพาแล้วใช่ไหม
ชอย โอเค ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์ Fan page จุกุคัตแล้วก็ Fan page ของเฟซจงด้วยนะ 2,500 นะครับ 2,500 ดีใจมาก
Yeah yeah. <laughs>
บ๊ายบาย